พูดแล้วขนลุกมากเลยน้องก๊อฟหรือน้องดอกไม้ที่เราเรียกกันจำได้ใช่ไหมว่าบิ๊กเต่าท่านเนี่ยแหละที่
ค่ะ
ไปหาที่บ้านของน้องก๊อฟ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นขอมีการยึดโทรศัพท์น้องมาตรวจสอบตอนแรกเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ เราก็5เครื่อง
อืม
ไหนจะจีวรไหนจะแบรนด์เนมปรากฏว่าวันนี้ที่พีคที่สุดคืออะไรป่ะฮะ ถ้าเรากลับมาตรงนี้น้องดอกไม้ น้องจะทำคุณให้กับ แหมจะเรียกทำคุณน้องถ้าน้องทำบาปไปแล้วน้องกลับตัวได้
ค่ะ
ในการทำคุณตรงนี้กลับมาตรงนี้เต็มๆฮะตอนแรกตกใจข้างหลัง 80,000 ภาพลับสีกากอล์ฟเผด็จศึก8พระผู้ใหญ่ ถ่ายที่ 80,000 เลยเหรอ ก๊อฟจะลงโอลิแฟนเหรอฮะ นี่งงมากก๊อฟถ่ายอะไรมาตั้ง 80,000 กว่าภาพ น้องมีโอลิแฟนเหรอ ค่าเข้าเท่าไหร่350ป่ะ คุณผู้ชมอันนี้ไม่ตลกแล้วนะบิ๊กเต่ากับทีมสอบสวนกลางไปเจอว่ามือถือที่ยึดมา คุณผู้ชมครับ
อืม
พูดแล้วขนลุกมากเลย จับตาบางจังหวัดที่ช่อง8ตามดีๆนะฮะ เพราะตอนแรกเนี่ยเราตามพระผู้ใหญ่บางรูปแกหนีแล้วเชื่อไหมว่าเอาคนมาสกัดช่อง8ด้วยหลวงพี่ครับ ดูอยู่หรือเปล่าครับ จังหวัดไหนนะโซนพิจิตรหรือไงเนี่ย
เออแถวแถวนั้น
ดูอยู่หรือเปล่าครับดูดีๆนะฮะ อ่านพาดหัวนะฮะ อ่านพาดหัวนะฮะแล้วไม่ต้องให้ลูกน้องมาสกัดนะเพราะอะไรล่าสุดทีมงานเปิดเพจเลยข้อมูลจากตำรวจในมือถือคาดว่า 80,000 ภาพลับน่าจะมีภาพพระ อาจจะไปล่วงละเมิดกับสีกาหรือไม่ เพจตรวจสอบบุคคลในภาพลับครับเพราะขณะเดียวกันจากข้อมูลเจอไหมครับตัวนี้เอาขึ้นจอฮะไม่ใช่ตัวนี้ฮะ นี่เมอธิบายซิเกิดอะไรขึ้นคลิปในมือถือ
ปรากฏว่าไปเจอคลิปวิดีโอลับของสก ของสีกากอฟเนี่ยค่ะเบื้องต้นทราบตัวบุคคลแล้วจำนวน8 ราย
โอ้โห
ทั้งหมดเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ที่จำวัดอยู่ในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกและเห็นบอกว่า2ใน8รายมีตำแหน่งเป็นถึงระดับเจ้าคณะจังหวัด
เฮ้ย
ในพื้นที่ภาคกลาง
และที่พีคที่สุดวัดในกรุงเทพที่ช่อง8กำลังตามเม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอาจจะต้องปราชิกเลยอะเม
ใช่คือดูแล้วเนี่ยมีผู้ที่เข้าข่ายกระทำผิดปาราชิกอย่างชัดเจน3รายหนึ่งในนั้นเป็นตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชื่อดังย่านฝั่งธนกรุงเทพมหานคร
โอ้
ส่วนอีก 2รายที่เหลือเป็นพระวัดดังในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงค่ะ
โห เปิดภาพนี้และคู่กับน้องก๊อฟตอนที่ท่านบิ๊กเต่าไปสอบปากคำเมื่อวานนี้ก็ช็อกแล้วนะน้องได้10 กว่าล้าน น้องได้10 กว่าล้านและประเด็นคือพระที่เรากำลังตามบางคนน่ะไม่อยากจะบอกกันเลยว่าตรงกับข้อมูลบิ๊กเต่าหรือเปล่าที่กำลังบอกว่าน่าจะต้องปราชิกเพราะภาพลับคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมด้วยความเคารพอันนี้ไม่ทะลึ่งนะถ้าพระช่วยตัวเอง
ใช่
อย่างมากก็คือสังฆาทิเศษนะครับก็พูดง่ายๆคือไปอยู่กรรมซะอันนั้นไม่หนักแต่เข้าใจว่าที่บิ๊กเต่ากับชุดสอบสวนกลางไปเจอต้องสึกแสดงว่าสอดใส่หรือมีเพศสัมพันธ์
คือตามข้อมูลที่มี
มีใช่ไหมมีใช่ไหม
คือบอกว่าหลักฐานเนี่ยบ่งชี้ว่าเป็นคลิปวิดีโอลับที่ถูกบันทึกขณะกำลังร่วมหลับนอนกับสีกากอล์ฟจำนวนหลายคลิปบางคลิป
สวยแล้ว
เป็นการเสพสังวาสทั้งที่อยู่ในชุดผ้าเหลือง
โอ้โห
และแต่ละคลิปเห็นใบหน้าของพระทั้ง3 รูปอย่างชัดเจนค่ะ
สวย สวยแล้วสีกากอล์ฟจ๋า เก็บคลิปเอาไว้เปิดโอลิแฟนเหรอจ๊ะนี่ ถึงว่าหนูมีเงินผ่อนเช่าบ้าน
50,000 บาท
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมวันนี้บิ๊กเต่าเปิดออกมานี่ที่ว่าโทษนะถ้าพูดว่าโคตรพีคเลยเนี่ยนะข้อมูลลับ 80,000 ภาพเห็นหน้าหมดนะฮะ3รูป และ3รูปนี้เป็น1ใน3รูป2ใน3ที่ช่อง8กำลังตามตัวอยู่เนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วหนีช่อง8พูดได้ไหมเนี่ยพอก่อนนะฮะขี้เกียจขึ้นศาลเดี๋ยวรอบิ๊กเต่าท่านเล่าเองดีกว่าคุณผู้ชมฮะและน่าสนใจคือวันนี้ น้องก๊อฟ จะเช่าบ้านต่อนะครับคุณผู้ชมจำเรื่องบ้านเช่าน้องได้ป่ะเดือนละ 50,000 เม คือแล้วที่ก๊อฟมันพีคที่สุดเนี่ยคือจีวรพระ
อืม
แล้ววันนี้ครอบ บิ๊กเต่าบอกมีพระเสพสังวาส ในสภาพมีจีวรด้วยคุณผู้ชมลองดูดิเพราะเราสงสัยว่าจีวรพระมันไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าได้ยังไงถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วภาพเสพสังวาสกับพระอะในคลิปมีอยู่3รูป มีอยู่3คนเรียกแบบนี้แล้วกันมีอยู่3คนคุณผู้ชมฮะที่ไปเสพสังวาสด้วยเนี่ยนะฮะ ล่าสุดวันนี้ช่อง8เนี่ยคุณผู้ชมฮะไปเจอข้อมูลสำคัญอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ ข้อมูลที่ว่าสีกากอล์ฟทำไมชอบเลือกพระ
อืม
เพราะหนึ่งน่าจะหาเงิน
ค่ะ
เพราะบิ๊กเต่าบอกว่าบิ๊กเต่าเคยเตือนแล้วนะว่า สึกก่อนดีไหมไม่ต้องรอให้ตำรวจบอก
ค่ะ
วันนี้ไม่สึกนะฮะมีบางคน อยู่โซน จริงๆไม่ต้องเอ่ยจังหวัดแล้วกันที่ช่อง8กำลังตามกับอีกคนที่กรุงเทพ
ค่ะ
เงียบแล้วหนีหายเลยคุณผู้ชมฮะแต่ตำรวจบอกว่าดันเข้าข่าย
อืม
คลิปลับแล้วน้องคนนี้คุณผู้ชมรู้เปล่าว่าปรากฏว่าน้องก๊อฟเนี่ยเขาจะเช่าบ้านต่อ
ค่ะ
เพราะตอนแรกเนี่ยเขาค้างค่างวด2 งวด
2 เดือนค่ะ
เดือนละ 50,000 2 งวดคือ100,000นะฮะกลับไปที่บ้านน้องก๊อฟหน่อยก็ได้ตอนที่บิ๊กเต่าท่านไปตรวจสอบเราโทรเช็คไปยังเอเจนซี่
ค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากปล่อยตัวน้องก๊อฟออกมาน้องก๊อฟจะเช่าต่อนะฮะ แสดงว่าน้องก๊อฟยังจะได้เงินอีกอะดิ
ใช่ค่ะ
นี่หรือเปล่าบิ๊กเต่ากับตำรวจสอบสวนกลางเลยต้องเปิดเลยว่าเฮ้ยรู้นะมีพระผู้ใหญ่อีก3คนนะเสพสังวาสอยู่เนี่ยทำไมตัวน้องก๊อฟถึงกล้าที่จะเช่าบ้านต่อจริงๆวันนี้เราได้คุยกับทางเอเจนซี่ล่าสุดก็คือคุณโจ้บอกกับช่อง8ว่าหลังจากที่น้องก๊อฟบอกว่าค้างค่าเช่าแล้วจริงๆแล้วจะเดินทางไปทวงน้องชายของก๊อฟติดต่อมาแล้วว่าไม่ต้องทวง
ค่ะ
100,000 เดี๋ยวจ่ายให้แล้วขอทำสัญญาอยู่ต่อ เฮ้ยเอาเงินจากที่ไหนอีกเนี่ยมาอยู่ต่อ
อืม
มีเสียงของคุณโจ้ยืนยันนะฮะว่าน้องก๊อฟสาวสวยมัดใจสงฆ์ผู้ใหญ่ มีเงินจะเช่าบ้านต่ออีกเดือนละ 50,000 แล้วมีเงินจ่ายแล้วด้วยอีก 100,000
ศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้คือ น้องชายเขาอ่ะเหมือนแจ้งมาว่าเขาจะชำระค่าเช่าอะครับ
อ๋อแต่ติดต่อน้องชายเขาได้อยู่
ครับผม
อ๋ออ่าฮะก็คือเขายังจะอยู่ต่อถูกไหมแล้วเขาต่อสัญญาไปยังอะพี่
ต่อไปแล้วครับ
ก็คือต่อเป็นสัญญาปีที่สองแล้ว
ครับผม
อ๋อเขาต่อโทษทีเขาต่อเมื่อไหร่พี่
ต่อเมื่อวันที่31พฤษภาคมช่วงที่หมดสัญญาครับสัญญาหมด31พฤษภาคมอะเนาะ
อ๋อแล้วก็ต่อเลย
ใช่
อืม
โอ้โหแม่คุณเอ้ยแม่คุณเอาเงินจากไหนอีกเนาะ เพราะเดิมทีค้างค่าเช่า
ค่ะ
แล้วสอบปากคำเสร็จจ่ายเลย
อืม
เฮ้ยแล้ววันนี้ตำรวจเลยต้องรีบชิงบอกไงว่าเฮ้ยมีพระอีก3คนนะเป็นพระผู้ใหญ่ด้วยนะ กำลังเสพสังวาสกับสีกาอยู่นะ ก๊อฟหนูทำงานอะไรเนี่ยตอนนี้พี่สงสัยมากแต่หนูยังไม่ผิดอะไรเข้าใจว่าก๊อฟเนี่ยจะเป็นคนมัดพระผู้ใหญ่แล้วแหละคุณผู้ชมฮะ ถ้าน้องยังแข็งแรงดีอยู่ถูกไหมแล้วเชื่อว่าบิ๊กเต่าคงกันพยานเอาไว้อย่างปลอดภัยล่าสุดที่พีคไปกว่านี้คืออะไรป่ะ คุณผู้ชมครับจำเมื่อวานนี้ได้ไหม คือเมื่อวานนี้เราไปเจอพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
คือพี่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยสามีแกเนี่ยเคยบวชพระแล้วปรากฏว่าน้องก๊อฟเนี่ยเหมือนกับ ไปติดสามีเขาอะแล้วถึงขนาดจะทำให้สามีเขาเนี่ยจะสึก
ค่ะ
แล้วก็บอกกับทางด้านเจ๊ผู้หญิงคนนี้บอกเนี่ยหลวงพี่เนี่ยมีบุพเพสันนิวาสกัน แล้วสัญญากับหลวงพี่แกด้วยนะฮะว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูหลวงพี่ไม่ต้องห่วงนี่อันนี้คือหลวงพี่ท่านนี้เลยแล้วแกเป็นพระนักแหล่ใช่ป่ะ
อืม ใช่
เป็นพระนักแหล่อีกแล้วฮะจำหลวงพี่สอเสือได้ใช่ไหมสอเสือ ที่ตอนนั้นเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกป่ะ พิษณุโลกที่ยอมสึกอ่ะอันนั้นคือคลางแบบเพราะมาก
ใช่
คือเสียงคลางแกแบบลูกคอ7ชั้นเลยถูกไหม อันนี้ก็เป็นพระนักแหล่อีกเหมือนกันแต่โชคดีคือรูปนี้ไม่เชื่อน้องก๊อฟแล้วสึกเลยเพราะหนีเพราะน้องก๊อฟตามราวีแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาได้กับเจ๊แล้วก็แต่งงานแต่ต้องบอกก่อนนะตอนที่มาได้กับเจ๊เนี่ยแกไม่ได้บวชแล้วนะแกก็มาประกอบอาชีพสัมมาสุจริตล่าสุดเราเจอหลวงพี่คนนี้แล้วฮะ
อืม ค่ะ
น้องไอซ์สารวัตรไปเปิดปากเลยว่าน้องก๊อฟเขาตื้อยังไงเหรอถึงขนาดพระต้องแบกจีวรหนีเมใครนะคนนี้
พระสมอดีตพระสมค่ะปัจจุบันก็คือในสมนะคะวันนี้น้องไอซ์สารวัตรไปเจอและไปพูดคุยด้วยกับคุณสมนะคะที่
อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่
ในนี้มีภาพตอนแกเป็นพระไหมนี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ฟังกันแบบชัดๆทำไมเนาะพระผู้ใหญ่ 80,000 ภาพ ซึ้งอะไรกับยายก๊อฟเหลือเกินด้วยความเคารพไม่ได้บูลลี่เธอนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเธอไม่ได้สวย เพราะว่าตำรวจก็บอกเอาจริงเธอก็ไม่ได้สวยอะแต่มันต้องมีเสน่ห์ดิที่ทำให้พระเนี่ยถึงขนาดทนเขาเรียกอะไรนะทนความน่ารักของน้องก๊อฟไม่ไหวลองเปิดน้องก๊อฟตอนโดนจับก็ได้เมื่อกี้เนี่ยคู่กับพี่สมภาพปัจจุบันเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าจริงๆแล้วก๊อฟเนี่ยคือเรื่องนี้แหมอาจารย์ตินต้องวิเคราะห์หน่อยนะมันมีเรื่องแบบสภาวะจิตของน้องก๊อฟตั้งแต่เด็กเลยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่น้องก๊อฟเนี่ยเป็นคนน่ารักและเห็นบอกว่าเป็นคนใส่ใจพระถึงขนาดที่ว่าตัวหลวงพี่สมเนี่ยก็หวิดไปแล้วถูกไหมฮะแต่แกข่มใจได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่สมเนี่ยแกเป็นปัจจุบันเนี่ยแกทำขวัญนาคแล้วเสียงแกเพราะมากไอ้สารวัตรบอกพี่สมไหนลองคลางให้ฟังหน่อยดิ
ใช่เป็นหมอ
เป็นทำขวัญนาคเอาลองฟังพี่สมขอเสียงตอนทดสอบคลางทำขวัญนาคก่อนนะ
ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาชอบเสียงคลางเพราะๆอ่ะไหนเปิดเสียงตอนหลวงพี่แกคลางหน่อยดิเปิดตอนแกคลางหน่อยคลางขวัญนาคอ่ะ
จะเรียกควันนาคไปตามทำนองพี่น้องนั่งเรื่องร้องมาคอยฟังเรื่องราว พ่อนาคจะบวชถือผนวดเอาบุญก็อย่าได้มีเสื่อมสูญทั้งหนุ่มทั้งสาว จะเรียกขวัญนาคพอเป็นสำเนาขวัญอย่าไป เที่ยวเมาให้รีบกลับคืนมา ขวัญของนาคเอ๋ยอย่าไปเลยทางอื่นก็มาเถิดงามชื่นก็อย่าม
เปิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยแกั
วแต่ช้า
โหแบบเสียงดีนะ
ลูกคอเป็น
จงกลับมาไว้ไว
ลูกคอแบบคลางแบบใช้ได้เลยอะเนี่ยฮะ
จะได้ไปอยู่วัดอยู่วามาชมพี่ปา
โอ้โหนี่ นึกไม่ออกเลยแล้วตอนที่แบบ
นา มาเถิดควันนาคเอ๋
ตอนคลางเป็นแบบ เอาแต่ว่าแกไม่ได้ยุ่งกับ
ย
ไม่ได้
ก๊อฟไม่ได้ยุ่งกับก๊อฟ
ไม่
เสียงดีมาก
นี่ลักษณะทำนองมา
นี่แล้วล่าสุดเราก็ถามบอกว่าก๊อฟไปตื้อเขายังไงเม
ค่ะก็คือเล่าให้ฟังค่ะว่ารู้จักกับทางด้านของก๊อฟนี่ตั้งแต่ประมาณปี
โอ้โห
2562 ตอนนั้นที่วัดจะทำบุญพระป่าก็ตั้งไว้
พี่น้องนั่ง
แป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งฮะตอนนี้เสียวสถานแล้วแกแหล่จนกระทั่งแบบคางหลายชั้นแล้วพอแล้วเอาคู่กับอาลีลีเดี๋ยวตัดภาพไปที่น้องก๊อฟหน่อยดิน้องก๊อฟมาตื้อยังไง
กอง วิธีการเข้าหาของสีกากอล์ฟสมัยนั้นก็คือว่าที่วัดเนี่ยตั้งกองบุญผ้าป่าไว้กองละ100ถึง499 บาทปรากฏก๊อฟใช้วิธีการโอนทันที 5,000 บาท
โห
ทำให้พระสมตอนนั้นเนี่ยท่านก็มองว่าผู้หญิงคนนี้มีศรัทธาสูงนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันวิธีเป็นวิธีการตีสนิทพระหรือเปล่าต่อมาปรากฏว่าวัดจะสร้างเมรุสีกากอล์ฟมาเสนอเลยจะทำบุญบริจาค 150,000 หลังจากนั้นก็เลยเหมือนกันแชทพูดคุยกันเรื่อยมาเรื่องการทำบุญแต่ปรากฏก๊อฟไม่เคยโอนเงินจริงนะคะไม่เคยทำบุญมาให้มีแต่นัดแล้วก็เลื่อนผัดวันประกันพรุ่งค่ะทำให้อดีตพระสมท่านก็บอกว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ผิดคำพูดไม่มีสัจจะแล้วก็ไม่ได้คุยต่อแต่ปรากฏระหว่างนั้น ประมาณที่คุยกันเดือน2เดือนสีกากอล์ฟมักจะเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองให้ฟังบอกว่าเนี่ยมีครอบครัวมาก่อนนะมีลูกด้วยแล้วสามีคนที่สองที่เป็นอดีตมหาปริญญา9เป็นอาจารย์สอนคณะสงฆ์และอวดรวยบอกเวลาสามีไม่มีเงินเนี่ยก๊อฟนี่แหละค่ะเป็นคนควักเงินให้ทีละ 20,000 บาทใส่กระเป๋าเสื้อซึ่งทางด้านของพระสมตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเล่าทำไมก็ไม่รู้แล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยว่าอนาคตเดี๋ยวหนูจะสร้างปั๊มน้ำมันนะคะแต่ตอนนี้
โอ้โห
หนูอยากหาหัวหน้าครอบครัวค่ะเพราะว่าหนูไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่จะได้ดูแลกิจการน้ำมันพร้อมกับดูแลผู้ชายคนนั้นไปด้วย
เฮ้ย โอ้โห
นี่
ก๊อฟเสนอตัวเลยว่าอยากได้หัวหน้าครอบครัว
ใช่
และจะสร้างปั๊มน้ำมันให้
ใช่แล้วยังบอกอีกค่ะ
โอ้โห
บอกว่าก๊อฟเนี่ยเขามีพฤติกรรมสายดูดวงชอบดูดวงแล้วก็มาอ้างกับอดีตพระสมท่านบอกว่าเนี่ยพระกับก๊อฟเกิดมาคู่กันนะคะแล้วก็ก๊อฟเนี่ยมักจะทำตัวมีเงินขับรถเอาผาดมาฟังเทศใช้กระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็อ้างตัวเป็นเจ้าของร้านเซรามิกท่านบอกว่าตอนที่ดูข่าวช่อง8เรื่องของสีกากอล์ฟท่านตกใจเลยบอกว่าพอดูข่าวครั้งแรกก็ร้องอุ๊ยขึ้นมาเลยบอกเอ๊ะคล้ายๆสีกาที่เรารู้จักหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งนะอุ๊ยในที่เปิดภาพพี่สมเต็มๆหน่อยก็ได้ที่น้องไอซ์ไปคุยด้วยเนี่ยภาพพี่สมเต็มๆเนี่ยนะฮะ นี่คือกำลังจะบอกว่าแกลองอุ๊ยขึ้นมาใช่ไหมคืออุ๊ยในที่นี้คืออุ๊ย ภาพไม่ตรงปกนี่หว่าอย่างเงี้ยเหรอหรืออุ๊ยอะไร
อุ๊ยเรารู้จักหรือเปล่า
อ๋อ
อุ๊ยเรารู้จักหรือเปล่าเห็นอยู่พิจิตรด้วยก็เลยดูไปดูมาใช่ก็เลยตัดสิน
รู้จัก อ๋อเหรอ แกอยู่พิจิตรด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ อืม
สามรูปอะ
อืม
ที่เมื่อกี้บิ๊กเต่าให้ข้อมูลมาใช่ไหมเอ๊ะใช่อยู่พิจิตรหรือเปล่านะอีกรูปหนึ่งอะ
ค่ะ อืม
คนนี้อยู่พิจิตรอ๋อบ้านน้องก๊อฟอยู่พิจิตรไงเม
บ้านน้องก๊อฟอยู่พิจิตรใช่ค่ะแต่แกบอกว่าจริงๆอยากจะชี้แจงเหมือนกันว่าก๊อฟไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้แกสึกออกมานะตอนนั้นมันก็มีหลายเรื่องแกก็ไม่อยากซ้ำเติมก๊อฟว่าเป็นเพราะก๊อฟคนเดียวหรอก
ก็มีหลายเหตุผล
มีหลายเหตุผล
แต่กำลังจะบอกว่าเนี่ยแหละคุณผู้ชมฟังดีๆนะแสดงว่าถ้าพระจิตอ่อนเนี่ยแล้วคิดว่าเฮ้ย เรามาเป็นหัวหน้าครอบครัวให้กับน้องก๊อฟและจะมีปั๊มน้ำมันใช่ไหม
อืม
โอ้โหนี่ลองฟังหลวงพี่สมเปิดใจหน่อยครับ
ค่ะ
ตอนที่ดูข่าวปุ๊บจำเขาได้เลยเหรอทั้งๆที่ข่าวมันก็ปิดหน้าอะไรเงี้ย
ก็มันเล็งไปว่ากอไก่
อืม
แล้วอยู่พิจิตร
อืม
ก็เลยนึกดูเอ๊ะ น่าจะคุ้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่แน่ใจเท่าไหร่ตอนแรก
อืม
ก็เขามา ติดตามพระมาเทศ
อืม
นะพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาเทศ
อืม
ที่วัดก็เหมือนเป็นลูกศิษย์ลูกหาแหละก็เลยท่านแนะนำว่า อาจารย์องค์นี้นะเขาเป็นนักเทศน์
ก็
ใช่
อาจจะเสนอใหญ่มากขึ้นตอนนั้นเราเสนอว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่ก็ จะ มาร่วมสร้างเมรุ
อืม
จะถวายสัก150,000อะไรอย่างนี้แหละเหมือนเยอะขึ้น
ครับ
เราก็เลยเอาเนี่ยเมื่อเขามีศรัทธาจะทำบุญก็ไม่เป็นไร
ช่วยฉัน
ใช่ใช่เพราะว่าจะสร้างเมรุในราคาประมาณ3 ล้านบาท
อืม
แล้วก็เขาก็จะบริจาคช่วย
อืม
แต่ว่า ว่าจะ
ผ่านไปเรื่อยๆ
ผ่านไปเรื่อยๆครับก็เลยไม่ได้เหมือนขาดการติดต่อกัน
อืม แต่ที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นเชิงแบบชู้สาวดูแบบเขาไม่ใช่สีกาปกติ
ก็เหมือนกับให้ความหวังว่า เขาน่ะมีฐานะอะไรเขาจะสร้าง
อืม
ปั๊มน้ำมันเหมือนจะพูดเป็นแรงจูงใจว่า
อืม อืม
ถ้าใครสักคนไปอยู่กับเขาเนี่ยจะสบายอะไรอย่างนี้แหละแต่เขา
อืม
ก็บอกนะเขามีลู
อืม
กแต่ว่าเขาก็อยากหาคนที่เป็นผู้นำ
อืม
คอยปกครองปกป้องลูกเขาได้
หาพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 อาจจะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้คอยตามอะไรนะ
อ่า อืม อืม
แต่ว่าก็คุยกันปกติ
คุยอะไรเขา
ก็ มันเป็นแค่คำพูดของฝ่ายเดียวเราไม่ตบมือเราไม่คือไม่ตบมือด้วยก็
อืม อืม
มันก็ไม่ดังไม่ต่อไม่สานต่อ
อืม คือถ้าเราบอกงั้นเดี๋ยวรอให้ฉันสึกไหมล่ะโอ้โห
ไม่ <laughs> ไม่ขนาดนั้น
อ่า ก็อาจจะเลยเถิดถูกไหม
ครับครับครับ
ตอนนั้น
คือแม่เสียดายเจ้าไอซ์ไม่ได้ถามบอกว่าแล้วตอนเจอน้องก๊อฟอะ ถือว่าสวยไหม <laughs> ในสายตาถือว่าสวยไหม
เออ
แต่เข้าใจว่าเวลาผู้หญิงแต่งเนี่ยน่าจะสวยถูกไหมอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะเพราะตอนที่เจอก๊อฟเนี่ยคือตอนแต่ง
เออ ใช่
ไม่ใช่ตอนโดนจับนะไม่โดนจับด้วยโดนสอบเพราะเขายังไม่โดนจับนะฮะถ้าเปิดภาพเมื่อกี้ตอนบิ๊กเต่าไปที่บ้านนี่คือตอนโดนเชิญสอบ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าก็เลยไม่แต่งแต่เวลาแกแต่งเนี่ยแกอาจจะสวยก็ได้เพราะนั้นพระผู้ใหญ่หลายรูปเนี่ยก็เลยเหมือนกับเนี่ยเป็นหนึ่งใน
อืม
80,000 ภาพที่ตกเป็นเหยื่อของน้องก๊อฟล่าสุดเนี่ยนะยังไม่จบเท่านี้นะเห็นบอกว่าไอซ์สารวัตรเนี่ยจริงๆเขาได้คุยกับเปิดภาพน้องก๊อฟตอนที่ยังไม่แต่งหน้าขึ้นมาหน่อยก็ได้ที่เมื่อกี้บิ๊กเต่าไปที่หน้าบ้านเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเราไปน้องไอซ์เนี่ยเขาได้ไปคุยกับพระศิลป์แต่ขออนุญาตเห็นบอกว่าหลวงพี่ท่านนี้ขอไม่เปิดตัว
ค่ะ อืม
แต่ว่าท่านเป็นพระนักเทศ
ค่ะ
แบบชนิดที่ว่าโด่งดังมากคุณผู้ชมฮะแล้วหลวงพี่ศิลป์เนี่ยเป็นคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะกับไอซ์สารวัตรมาบอกว่าเขารู้จักน้องก๊อฟคนนี้ตั้งแต่เด็ก
อืม
คุณผู้ชมแล้วนี่คือการไขปมเลยนะว่า คือเอาจริงนะถ้าผมเป็นผู้หญิงเนี่ยอันนี้ถ้าพูดก่อนนะ เรายังกลัวนรกนะใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าเราไปเอาพระเป็นผัวคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่คำถามคือน้องก๊อฟเนี่ยถูกสงสัยนะว่าน้องก๊อฟเนี่ยไปเอาพระมาเป็นสามีจริงหรือไม่ ปรากฏแล้วคำถามคือทำไมถึงชอบคนในเครื่องแบบ
อืม
ประเด็นคือหลวงพี่ท่านนี้แหละไขปริศนาที่สังคมอยากรู้เพราะรู้จักน้องก๊อฟเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วเขาเจอน้องก๊อฟสมัยที่ยายนะฮะจูงไปฟังหลวงพี่
อืม
ให้หลวงพี่เนี่ยเทศให้ฟังหลวงพี่ศิลป์เนี่ยเป็นพระนักเทศชื่อดังเราก็ถามหลวงพี่ศิลป์ว่าแล้วเขาชอบพระนักเทศตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าเขาบอกว่ายายของน้องก๊อฟเนี่ยพาก๊อฟเนี่ยไปเจอพระนักเทศตามวัดต่างๆเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็ก
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีมงานเปิดเพจปริศนาก๊อฟขึ้นมาหน่อยที่ชอบพระดังขึ้นมาเต็มจอเลยฮะแล้วนี่น่าจะถอดบุคลิกของน้องก๊อฟได้ว่าทำไมชอบผ้าเหลืองเหลือเกินเนี่ยนะฮะ เพราะว่าหนึ่งตั้งแต่เด็กน้องจะใช้เวลาผูกพันอยู่กับพระนักเทศเนื่องจากยายจะพาไปฟัง
อืม
แล้วหลวงพี่ศิลป์บอกกับเราว่าทุกครั้งเวลาก๊อฟนั่งฟังก๊อฟจะขยับมานั่งฟังข้างหน้า
ค่ะ
ด้วยสายตาอิ่มเอมแล้วมีสุขปกติเราฟังพระเทศเราก็อิ่มเอมนะเราคิดว่าเราจะขึ้นสวรรค์แต่น้องเนี่ย
ค่ะ
ก็คงขึ้นสวรรค์นั่นแหละคุณผู้ชมฮะฟังด้วยความอิ่มเอมและนอกจากนี้
อืม
น้องเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่สนิทกับพ่อ
ค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าเวลาเจอพระแก่ๆเนี่ยแล้วร้องดีคางดีเนี่ยนะเทศดีเนี่ยนะฮะเขาก็เลยอยากจะให้พระพวกนี้เป็นพ่อหลวงพี่ศิลป์เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมแกเล่าให้เราฟังแกบอกว่าตอนที่น้องก๊อฟเนี่ยนะแต่งงาน
อืม
คุณผู้ชมจำได้ไหมจักรวาลความรักน้องก๊อฟอ่ะมันมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเคยเป็นเจ้าอาวาสแล้วสึกออกมาเป็นอาจารย์แล้วไปแต่งงานกับก๊อฟตอนนั้นเนี่ยหลวงพี่ซึ่งเป็นพระนักเทศเนี่ยเล่าให้ไอซ์ฟังบอกว่า
ค่ะ
ยังถามก๊อฟเลยด้วยตามคนรู้จักกันเนี่ยนะบอกเหมือนกับประมาณว่า ไปสึกพระมาแต่งอีกแล้วเหรอ
อืม
ยังถามเลยก๊อฟบอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้สึกพระออกมาขณะเดียวกันก็เคยเตือนก๊อฟบอกก๊อฟ อย่าเอาพระมาเป็นผัวนะมันบาปกรรม
อืม
น้องก๊อฟก็พยายามจะเลี่ยงตอบคำถามนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งสุดท้ายมาเจอเรื่องเจ้าคุณอาจ
ค่ะ
พอข่าวเจ้าคุณอาจเสร็จสับเรียบร้อยเห็นบอกว่าล่าสุดก่อนจะเกิดเรื่องเจ้าคุณอาจ3 วัน โทรหาอาตมาบอกบ้านจะถูกยึดขอยืมเงินอาตมา 40,000 แต่อาตมาปฏิเสธก๊อฟเนี่ยเคยยืมเงินอาตมา4 ปีก่อน 100,000 แล้วไม่คืนเหตุผลที่ให้ยืมเพราะคิดว่าคงเดือดร้อนแล้วรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
แต่ปรากฏว่าก่อนอาจจะสึกเนี่ยยืมอีกใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าที่เขาบอกช็อตไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน คือวันนี้หลวงพี่ก็เลยเตือนว่าระวังบาปกรรมมั่งนะหนูนะ
อืม
ไหนลองฟังเสียงพระนักเทศรูปนี้หน่อยนะฮะท่านขอให้ดัดเสียงท่านนะเดี๋ยวคนไทยจำได้เอาฟังท่านหน่อยฮะ
โอ้ยรู้จักมันมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วยายมันเป็น FC คอยฟังตามเทศอยู่ก็สอนมันด่ามันโอ้ยมันทำตัวมันเองเรื่องนี้ บอกก็ด่ามันอะไร คนมีต้องเยอะแยะไม่หา หาทำมึงอ่ะ
อายุเท่าไหร่ครับที่อาจารย์ว่าเขาเริ่มรู้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ย
ก็ ประมาณ10 กว่าปีแล้วมั้งมันโทรมาหาก็ถามว่าเฮ้ยมึงมีข่าวแค่จริงเปล่า
อ่า
มันก็หัวเราะไม่จริงหรอกพ่อก็ กลัวบาปกลัวกรรมมาก
อืม
อาจารย์เคยทราบไหมว่าเขาเองเคยแบบเหมือนทำนองว่าคุยกับพระจนพระต้องสึกไปแล้วเยอะไหมครับ
ตอนนั้นที่ได้ข่าวมันเนี่ยที่มันแต่งงานเนี่ยที่แต่งกับมหาปริญญาเก้าหรืออะไรเนี่ยนั้นเขารู้สึกเขาลาสิกขามาแล้วมั้งเขาถึงมาแต่งกันนั่นน่ะ
อืม
มาแต่งหนูพ่อได้มากันมาบอกว่าพุทธิเทพไม่ได้ไปหรอกมึงแต่งกับใครเราก็ถามมัน
อืม
มันก็พูดให้ฟังแล้วก็บอกโอ้โห
สึกพระมาแต่งเนี่ยเหรอ
มหาก็สึก
เออ
เขาเรียนจบแล้วเขาสึกเองอ่ะเขาไม่ไอ้ตรงนี้เราไม่รู้นะแต่รู้ว่า
ค่ะ
เขาเรียนจบแล้วเขาก็สึกเองอ่ะ
อืม
ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ สักก่อนที่มันจะมีเรื่องนี่แหละมั้ง
อือฮึ
ที่มันโทรมา มันร้องไห้
ครับ
แล้วก็ถามอ้าวมึงมีอะไร มันก็บอกว่าพ่อ บ้านจะโดนยึด
อืม
ไม่มีค่าไฟจ่ายอะไรแล้วบ้านเรื่องบ้านมาเนี่ยมันจะขอยืมตังค์
อืม
จะขอยืมตังค์สัก40,000ได้ไหม
ครับ
ก็บอกไปโอ้โหกูไม่มีมึงยืมบ้างไอ้ผายตั้งก่อนมึงยืมกูไปมึงก็ไม่ได้คืนกู
อืม ครับ
แล้วนี่มึงก็จะมายืมใหม่อีกกูไม่ให้มึงหรอกนั่นแหละก็ด่ามันไปอ่ะ
ครับ
ก็บอกมาแล้วก็ไหนมึงว่ามึงมีตังค์แล้วเงินมึงหมดไปยังไงล่ะ
อืม
ใช่
อืม
ก็พูดกับมันไปอย่างนี้นี่แหละ
อือฮึ
ก่อนที่จะมีข่าวประมาณ2 วันนะ
ใช่ครับอาจารย์ที่เขาไม่คืน
ตอนนั้นที่ไม่ได้คืนเลยนะ100,000 นานแล้วประมาณสัก อะไรเนี่ย4 ปีได้แล้วมั้งเนี่ย แต่เราก็ไม่รู้ไง
อ่า
เพิ่งมารู้จากนักข่าวเนี่ยว่ามันเล่นออนไลน์เนี่ย
ไปเล่นพนัน
นั่นแหละจริงๆไม่รู้จริงๆ
เห็นเขาเคยไปพูดกับคนที่เขาเคยแต่งงานด้วยนะต้องเรียกเป็นสามีเขาคนหนึ่งอะเหมือนประมาณว่าเขาชอบคุยโทรศัพท์ตอนดึกๆแล้วจะเรียก ว่าพ่ออะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นความฝังใจหรือเปล่าคือหนึ่งน้องอาจจะไม่ได้สนิทกับพ่อแล้วพอเจอพระแก่ๆเสียงดีลูกคอเลิศเนี่ยนะฮะน้องก็เลยรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับใจดีแล้วทำครั้งที่หนึ่งเนี่ยน้องได้ตังค์หรือไม่อย่างไร
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำก็คือขอยืมเงินนะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมน้องด้วยแต่อย่างที่บอกหลวงพี่ท่านนี้บอกเคยเตือนแล้วว่าระวังบาปกรรมมันมีจริงแล้วล่าสุดเนี่ย 80,000 ภาพทำยังไงล่ะเนี่ยอีก3รูปด้วยเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับปรากฏว่าตอนเจ้าคุณอาจสึกไหนลองย้อนภาพเจ้าคุณอาจตอนสึกสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะตอนที่เจ้าคุณอาจสึกเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่า เราเนี่ยก็ไปทราบมาว่าเจ้าคุณอาจเนี่ยแกมักจะโผล่ไปที่วัดวัดหนึ่งเป็นประจำใช่ไหมแล้ววัดนี้ก็คือวัดใหญ่สว่างอารมณ์
ค่ะ อืม
วันนี้เราตามไปที่วัดนี้เลยเพราะทุกวันนี้ยังไม่มีใครเจอนะว่าเจ้าคุณอาจเนี่ยจะให้ข้อมูลอะไรเรื่องของน้องดอกไม้หรือน้องก๊อฟเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวัดนี้น่าสนใจเราไปเจอกับท่านเจ้าอาวาสท่านรู้เลยว่าตอนที่นักข่าวช่อง8มาแล้วคงจะต้องมาตามหาเรื่องเจ้าคุณอาจแน่ๆ แต่กุฏิท่านสมถะมากนะ
อืมใช่
นี่เห็นบอกว่าไอซ์บอกไปถึง สมถะกับลกหรือว่า <laughs> เดี๋ยวเขาไอ้บอกสมถะมากเพราะว่า
ค่ะ
คือท่านเองไม่เก็บเขาเรียกนะไม่มีของมีค่า
เออ
แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเห็นเหงื่อท่านไหมฮะ แต่สงสัยว่าเจ้าคุณอาจหายไปไหนจนกระทั่งวันนี้เจอภาพลับแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
และแสดงว่าภาพลับ3รูปเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่เจ้าคุณอาจแล้วถูกไหมเพราะ3คนเนี่ยกำลังบวชอยู่ประเด็นคือเจ้าคุณอาจมักมาที่วัดนี้บ่อยแล้วหลวงพ่อเจ้าอาวาสเล่าว่ายังไงตอนเจอนักข่าวช่อง8บอกคิดไว้แล้วสักวันต้องมา
อืม คือ ใช่เพราะว่าวัดใหญ่สว่างอารมณ์เนี่ยอยู่แถวหมู่บ้านของก๊อฟด้วยห่างจากหมู่บ้านของก๊อฟแค่ประมาณ 1.7 กิโลเท่านั้นนะคะแล้วปรากฏว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าอาตมารู้จักเจ้าคุณอาจเจอกันตามงานแล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วแหละเจ้าคุณอาจท่านมากิจนิมนต์ที่หมู่บ้านที่ก๊อฟอาศัยอยู่นี่แหละแล้วเหตุการณ์ตอนนั้นคือพอดีหลวงพ่อจะนิมนต์เจ้าคุณอาจไปงานแต่เจ้าคุณอาจบอกว่าติดกิจนิมนต์ฉันเพลที่หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านของก๊อฟเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็คือไม่ทราบรายละเอียดเยอะรู้แต่ว่า
ก็คือบ้านหลังหรูใช่ป่ะ
ใช่หลานหลู
ที่บิ๊กเต่าไปเอาตัวมาสอบเอาเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเจ้าคุณอาจถ้ากลับไปที่บ้านเจ้าคุณอาจเคยไปบ้านนั้นแล้วดิเอาเหรอ
ใช่คือไปกิจนิมนต์ที่นั่นแล้วเจ้าคุณอาจก็จะขอนิมนต์พระที่วัด ใหญ่สว่างอารมณ์เนี่ยของหลวงพ่อเนี่ยไปด้วยแต่เผอิญวันนั้นพระที่วัดไม่ว่างติดกิจนิมนต์ก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานที่บ้านของสีกากอล์ฟ
แสดงว่าที่เราสงสัยเขาสนิทกันไหมปรากฏว่าพอฟังจากท่านเจ้าว่าแสดงว่าต้องสนิทกัน
ใช่ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเจ้าคุณอาจจะไม่แวะไปบ้านของน้องก๊อฟแล้วบ้านนี้หลังนี้เช่า
อืม ใช่
แล้วจนกระทั่งก่อนเจ้าคุณเนี่ยจะต้องชิงศึกเนี่ยน้องเงินช็อตเลย
อืม
โอ้โหมันอะไรกันเนี่ยจิ๊กซอว์ข่าวนี้ฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสหน่อยฮะแสดงว่าเจ้าคุณอาจสนิทกับทางด้านน้องก๊อฟจริงๆ
ค่ะ
ที่เจอทิดอาจนี่แกเป็นปกติแกเป็นพระนักปฏิบัติอะไรไหมครับ
ก็ไม่รู้ปฏิบัติก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
<laughs> อ่ะแล้วปกติเจอกันบ่อยไหมครับ
ก็ไม่นานๆเจอทีผมจะไปงานใหญ่ๆในกรุงเทพก็พอเจอไม่เจอ
อืม ท่านมาที่นี่บ่อยไหมครับหลวงพ่อ
ไหน
เนี่ยมาที่วัด
ไม่เคยมา
แล้วตอนที่ไปเจอเจอที่ไหนอะ
ไปเจอไปตามวัดต่างๆ
ครับ ท่านชวนหลวงพ่อไป เหมือนจะนิมนต์พระไป ฉันข้าวฉันเพลเงี้ยเหรอครับ
เพราะมันไม่ได้มนต์ก็มันก็เจอทักยกมือไหว้ไปไหน
ครับ
พอมาเลยก็เท่านั้นเท่านั้นแหละอย่างอื่นก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
อ๋อ อืม แล้วท่านบอกท่านมาหมู่บ้านแถวนี้
ก็นานแล้วเขามีพระเขาฝากวัดอะไรก็ลืมมาหลายปีเขาบอกฝากให้นิมนต์ เจ้าคุณอาจให้หน่อยได้ไหม
อืม
ก็เจอถามว่าบนนั้นได้ไหมบอกไม่ได้ก็ติด
อืม
มาฉันที่หมู่บ้านเราก็ไม่รู้หมู่บ้านอะไร
มาเคยมาที่นี่บ้างไหมครับ
ไม่เคยไม่รู้จัก
ไม่เคยเห็นนะเขาเคยมาตีสนิทพระในวัดบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยที่นี่เขาไม่เข้ามา
ไม่มีนะ ครับผมถามความเป็นความรู้หน่อยสิเรื่อง
คือท่านเจ้าอาวาสท่านสมถะ
อืม
และท่านก็เห็นบอกว่าท่านไม่ได้สะสมเรื่องเงินทอง
ค่ะ
อ๋อน้องก๊อฟเลยไม่มาเลยวัดนี้เนี่ยฮะ และท่านเทียบกันเนี่ยนะอันนี้ด้วยความเคารพพอไปดูวัดเจ้าคุณอาจนี่บัลเริ่มเลยแล้วดูวัดหลวงพ่อซึ่งท่านสมถะวัดเป็นอย่างนี้ก๊อฟก็เลยไม่มาวัดนี้แต่เจ้าคุณอาจเคยแวะไปบ้านน้องก๊อฟจริงๆ
ค่ะ
แต่เข้าใจว่าคงจะไปฉันกันเนี่ยนะฮะก็คือฉันเพลเนี่ยแหละนะฮะเอ้าทั้งหมดนี้เมื่อกี้หลวงพ่อท่านตอบดีมากนะเพราะเห็นบอกว่าไอ้สารวัตรถามบอกว่าเจ้าคุณอาจเนี่ยท่านเป็นพระปฏิบัติหรือเปล่าหลวงพ่อก็เลยตอบว่าถ้าปฏิบัติจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
<laughs> หลวงพ่อก็ตอบตรงเกินเนี่ยนะฮะ